ฮัลโหล สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel อยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมนะครับผมกะ วันนี้นอนแต่วันนะครับผมนอนแต่หัวค่ำนะครับผมปกติตีสามตีสี่ยังทำงานยังคิดงานซ้อมร้องเพลงอยู่วันนี้หยุดทำงานหนึ่งวันนะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปฉีดวัคซีนกันก็เลยนอนพักผ่อนให้เพียงพอวันนี้นอนแต่หัวค่ำบอนอนเดึกพี่น้องกินน้ำพักผ่อนดื่มน้ำปัสสาวะ <laughs> ให้เรียบร้อยก่อนทำการฉีดวัคซีนพรุ่งนี้พี่น้องนะครับผมไปตาเศร้าเออมันอยู่ผุนอยู่มุกดาหารผุนเนาะเออไปตาเศร้าก็ต้องฝ้าวนอนฝ้าวอย่างพี่น้องแต่ว่าคุณแม่อาบน้ำอยู่กะยานคุณแม่นอนบ่หลับมื้อนี้คุณพ่อก็ต้องฉีดยาให้ก่อนเข็มหนึ่งก่อนที่มื้ออื่นคุณหมอสิฉีดให้ <laughs> ก่อนที่พรุ่งนี้คุณหมอจะฉีดให้นะครับผม วันนี้คุณคืนนี้คุณพ่อฉีดให้ก่อนเข็มหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะได้เออคืนนี้จะได้นอนหลับฝันดีแล้วก็จะได้แบบเออไม่ต้องแบบว่าเออนอนไม่หลับอะไรนั่นสินะเพราะเพราะว่าปกตินอนดึกใช่ไหมล่ะวันนี้ก็ต้องนอนแต่หัวค่ำเพราะพรุ่งนี้แต่เช้าเออก็ต้องฉีดยาคุณพ่อจะฉีดยาให้ <laughs> อ่ามาบอกกับประเด็นหัวพี่น้องนะครับผมกะ เราคุณแม่อาบน้ำก่อนแล้วก็ เข้านอนกันนะฮะพรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีน ต้องพักผ่อนเพียงพอเลยพี่น้องเนี่ยสิได้บ่ป่วยสิได้บ่เมื่อยนะครับผมนะจ๊ะทำจิตใจให้สบายนะครับผมนะพระเจ้ากสีกันเบิดบ้านเบิดเมืองอาจจะไปย่านเฮ็ดอีหยังนะพี่น้องเนาะ อืม ทำจิตใจให้สบาย แพ้วผ้าไปอาบน้ำแล้วอืม เขาเจ้าแห่งว่าอยู่งดชากาแฟแอลกอฮอล์ เออบ่ได้กินหยังดอกพี่น้องข่อยก็กินแต่น้ำเปล่านี่ล่ะอืมกับโกโก้ข่อยนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าข่อยก็งดทุกอย่างหั่นล่ะพี่น้องเขาเจ้าว่าเอองดนั่นงดนี่ข่อยก็ว่าคือเขาเด้ งดกาแฟงดชางดแอลกอฮอล์งดหยังแน่ล่ะ ที่มันกระตุ้นเกี่ยวกับเครื่องดื่มกระตุ้นชูกำลังอย่างกับกินได้อย่างเลยว่ามื้อนี้ไปฉีดก็กินแตะเขาปกติกินน้ำปกติเนาะพี่น้องเนาะให้ว่าผู้หายกับย่านตายอยู่ <laughs> Good morning good มื้ออื่นพี่น้องมื้อนี้ลูกนาริตะนอนกับป้าเจ๋ยคืนหนึ่งมาสั่น พรุ่งนี้ค่อยไปรับวันนี้นอนกับป้าเจ๋ยคืนหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าตื่นแต่เช้าไงกลัวกลัวแบบว่าเออไม่มีแรงถ้าลูกอยู่ด้วยลูกจะตื่นทั้งคืนไงพี่น้องนะครับกะ คันมื้ออื่นฉีดแล้วสบายดีบ่ป่วยบ่ไข้ก็ยังสิไปเอาลูกมาอยู่นำคันไข้ก็ยังสิพักผ่อนคันบ่ไข้ก็ว่าแล้วกันไปพี่น้อง โอเคเดี๋ยวข่อยนอนทา เนี่ยข่อยก่อน นอนรอภรรยาก่อนนะครับภรรยาก็ ไปอาบน้ำอยู่ สามีนอนรอ เอฟ ซี ก็ชื่นชอบคุณพ่อมาคลิปแบบนี้ให้ดูทุกวันก่อนนอนนี้เนาะ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ชื่นชอบคุณพ่อมาให้ดูก่อนนอนทุกวันก็เออก็ตามใจ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ขอร้องมากคุณพ่อก็จัดให้นะครับผมจัดให้ทุกวันเลยจัดอะไรจัดอะไรจัดคลิปจัดคลิป เอฟ ซี ยังเรียกร้องว่าเมื่อไหร่จะมีน้องโตเกียวเมื่อไหร่จะมีน้องให้น้องให้น้องนาริตะบ้างนาริตะจะได้มีเพื่อนนั่นสิแม่พี่น้องเออคอยกับพยายามอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้เพราะว่าไม่ไม่พยายามหรอกถ้าคอยเฮ็ดเนี่ยคลิกเดียวกับมาโหลดเพราะว่าข่อยยี่สิบเอ็ดปีเชียร์มันแรง <laughs> เชียร์มันแรงเชียร์มันแรงพี่น้องเชียร์มันแรงสเปิร์มมันแรงครับยังยังปล่อยไม่ได้เพราะว่าก็ต้องปรึกษาคุณหมอแล้วก็นั่นนี่นู่นเพราะคุณหมอบอกว่าเออกำหนดมีลูกได้อีกครั้งหนึ่งก็ต้องนับไปกี่เดือนกี่เดือนเพื่อความปลอดภัยของคุณแม่และร่างกายที่แข็งแรงและพร้อมก่อนจะมีลูกคนต่อไปเนี่ยต้องไปเช็คกับคุณหมอให้เรียบร้อยก่อนว่าพร้อมมีหรือยังร่างกายพร้อมไหมต้องวางตารางการพักผ่อนอะไรยังไงสิพี่น้องเนาะโอเคนะเดี๋ยวรอคุณแม่มาก่อนนะครับหลับรอแฟนมาถึงแล้ว
ทำไม
แฟนชุดอย่างนี้
ชุดนอน
มันเป็นชุดนี้
อะไรมันยังไม่ซัก
โอ้ยเป็นบ้าตีเคยซักยี่บ่
มันจะสิขั้นบ่
เอาก็ตั้งเกาดี
บัว
วาน
นอนมันถึงหกทุ่มแล้ว
มามานอนดีล่ะเออมานอนเออมาเห็ดเงี่ยง
จะบอกอย่าง
เรียกมานอนจ้าเร็วฮะอะไรอ่ะ
ไปเอมเพื่อนหนูว่า
อย่าหันมาเลย
ต้องการอะไร
มันจะเห็นอุ้ยอย่าปิดไฟนะ
เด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 อุ้ยขึ้นมาลูกแม่บองบองบอกข้าสิว่าใครอยากเซิงลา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 
อย่าหันหน้ามานะมันจะย่าน
ลาลาลา กินยาคุ้มกัน
โอ้ยสิบแปดบวก
เอาแฟนบอกอย่างกินยาคุ้มมันก็เป็นการเรียนสุขาศึกษา เจอเจอเจอ เจอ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 
อยากนอนไหมขึ้นไปอยากนอนปะ เมื่อย
ไปไปนอนแท่ง
น้อย เป็นบ้า ขาคืออ่อน ขาคืออ่อนถ่ายคลิปไปคลิปมากคือขาอ่อนงง คิดดี
เป็นอย่างเธอต้องมาทำลายร่างกายหมอดูด้วย
ๆบอกแบบมอดู
บ่บ่
โอ๊ยผม จะไปนอนแล้วทุกคน
ไปไป เอา ดีด้วย ดีดีดี
ไม่ยังไงบ้างยังไงบ้างไม่ถึง ไอ้ซี่เห็นฉันมาหลังไม่เห็นฉันนะ พ่อแม่พันยังดีแล้วเนาะหนู ผมมันเห็น
แม่แม่แม่บีให้ก็ได้ มันจะสิบีง่าย
ดีไหม เองไป
เอาละ อ่ะเอาตรงกลางหัวนี้ตรงนี้
โอเคยัง
โอเค โอเคอุ้ย โอ้ย ปฏิตายทิม
ไปนอนดีกว่า
ใช่สิ
ฝันดีนะทุกคนพรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีนก่อนนะ อื
สวัสดีค่ะ
มเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ถ้าหากว่าลืมถ้าคลิปนี้ถ้าหากว่าชอบอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์และกดหนึ่งรัวๆใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายคลิปให้ดูช่องคุณพ่อนี่แหละ อะไรนะไปฉีดวัคซีนค่อยถ่ายให้บุญหนิงลงไป เข้าไม่ถ่าย
ก็บ่ต้องไปฉีดข้างในถ่ายข้างในแหละเนาะ
ฮะ
ก็ถ่ายตอนไปแล้วก็ตอนหลังฉีดตัวเนาะ
หรอ
อืม
อ๋อแต่เวลาฉีดคือเห็นเขาลงรูปกันตึมๆอยู่
ก็ลองดูไปสิ
ก็รูปกับคลิปอะไรกันลื้อหรือเขาให้รูปเรา
ลือไม่รู้ลือเขาไปฉีดโรงพยาบาลเลยนี่
โรงพยาบาลมุกอินเตอร์
อ๋อโอเค
บ่หูจักสิไปสีวัคซีนบ่หูจักทำการบ้านนี่แล้วก็ถอนแขวออกเลยนี่
อ๋อก็สามีพาไปก็สิไปนำสามีตัว
บ๊ายบาย